พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เด้อเห็ดแครอทพ่อแม่พี่น้องนั่น
นี่บ่
จ้ะ นี่เด้อเห็ดแครอทจ้ะ เบิ่งข้างล่างมัน เบิ่งใต้หมวกมันพุ้น เห็นบ่ นี่แหละจ้ะ เขาเอิ้นว่าเห็ดแครอท เก็บไปใส่กะต่าเฮา
คือเห็ดมันปูจ้ะ
คือเนาะ ใส่ละดอกนึงเห็นอยู่ไปใส่
ตาพี่จอยนี่
ใส่กะต่าพี่จอยนั่นล่ะ นี่ ดอกนี้ก็ใหญ่นี่พ่อแม่พี่น้องนี่
โอ้ ขามันนั่นล่ะ
อ๋อ ปล่อยเพิ่นไว้ซะ ให้แมงเพิ่นเจาะกินซะ
เอ้ย ห้อย เราเขา
กูรู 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 กูมั่ว กูรู กูมั่วไปทั่ว ได้อยากหัว เฮ็ดหยัง
แม่นบ่
แม่นค่ะ แม่น มา เก็บมาตัดขาใส่กะต่ามาพร้อม นี่แหละ นั่นเห็ด
ไอ้ดอกนี่มันแก่แล้วเหรอ
แก่แล้วค่ะ โอ้ นี่ก็ไปเขาเจ้ากินซะ
เป็นหลังแหล่
อันนี้นี่เห็ดนาแลนมึงขามันเห็นไหม
ใช่ใช่ป่ะ
โอ้ ใช่ค่ะ อุ้ย เต็มเลย ไปก่อยไปจัดการไปเมี้ยนมันมา
เก็บ เก็บ
โอ้ย สรุปของคุณปีมึง อันนั้นเพิ่นกินซะนะ เพิ่นกำลังอัน เอ้า กำลังแสบ กำลังนัวอยู่นะ ไป ทางนั้นจะฟ้าวเก็บ ทางนั้นก็ฟ้าวเก็บเถอะเด้อ จักเพิ่นสิฟ้าวไปไสดอก อันนี้กะต่าหัวแล้ว
เก็บอย่างเดียว
อันนี้กะต่านั่นน่ะ เอ้า คุณมาสิแม่ จังใดจังถิ่มจังซั่น
ขาละนั่นล่ะ ตะดอก
เอาตะดอกหั่นละ พุ่นน่ะ โอ้ นี่งามแต่นี่
นี่เห็ดแครอทติ
นี่เห็ดแครอทนี่ พุ่น โอ้ย ดอกนี่งาม เบิ่ง เบิ่ง พุ่นน่ะ
เออ สวยดอกนั้น
ปิ่นทองมันคือว่ามันสิถ่ายดอกพุ่นน่ะ โอ้ย นี่ล่ะ เห็ดแครอทค่ะ
เดี๋ยวก็สิเอาไปนั่น แบ่งเอาคลิป
แบ่งเอาลวด คลิปนี้ม่วนคัก
อันนี้
เขียนหัวข้อคักๆว่า โอ้ย เปิดคลิปมาแล้วมันเก็บเหยี่ยวใส่ถุงว่าจังสิ <laughs> แย่งกันเก็บเห็ดแครอทว่าจังสิ <laughs> พุ่นน่ะ
อันนี้เห็ดช็อกโกแลต
นั่น ไปเบิ่งเห็ดช็อกโกแลตไปบัดเทื่อนี้ ปานนั้นว่ากูรู้ กูรู้ ไปบอกเขาว่าเขาจะเห็ดช็อกโกแลต เพิ่นว่าไปลงพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งดูเห็ดช็อกโกแลตมันเป็นจังใดเดี๋ยวนี้
ช็อกโกแลตมีทั้งแครอท
ใส่ล่ะ ใส่ โอ้ยเนาะ เห็ดช็อกโกแลตเพิ่นว่า เห็ดอันนี้แหละ คันผัวเว้าบ่ฟังนี่สิเก็บไปให้ผัวกินอยู่เนี่ย <laughs> เห็ดตายเบื่อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แตกสวดๆอยู่ในป่าอยู่พุ่น
หลังๆแลๆ
เห็ดหลังๆนาแลๆนาแพ้ๆ ตั้งชื่อให้ แต่ว่าอย่าฟ้าวเก็บกินเนี่ย มันบ่แม่นผักเด้ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ๋า อย่าฟ้าวไปเก็บ แต่ผักนี่ตั้งชื่อให้แล้วก็กินโลด เพราะว่า แต่ว่าเห็ดนี่ตั้งชื่อให้แล้วไปเก็บกินตายดับแนว พ่อแม่พี่น้อง ไม่มีฟื้นนะคะ จะบอกให้ <laughs> หาหม่องฟื้นบ่ได้เด้ มีแต่สิได้จี้เด้บัดเทื่อนี้ <laughs> อ๋อ เห็ดนาแลพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็ดนาแล เห็ดนาหมากบ้านเฮาน่ะแม่นหยังคะ นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ คันแม่นบ้านเฮานี่มันหาบเต็มกะต่าเมือเฮียนแล้ว แต่อยู่นี่ขี้คร้านหาบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยและยิ่งหั่นนะ
ไม่เห็นหนังเนี่ย
โอ้ย เห็ดปวกอีหยังดอก <laughs> ม่วนบ่ล่ะ อ้าว แม่นหยังล่ะก้อย เตะหัวแตกหัวบุบประเทศนี้ โอ้ย เหยียบจนผู้มาเลย เห็ดงามๆ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่
ขาตันตัน
ขาตันตัน มา มาเก็บมา
โอ้ ดอกสวยๆ
นี่ ดอกนี้ก็ตัดขึ้นมานี่ เออ พู้นน่ะ เออ ตัดออกขา
แม่ดอกนึงเนี่ย
พู้นน่ะ ว้า อย่าฟ้าวใจเย็น พวกกูรู้
อันนี้ขามันเบาเหรอ
อันนี้เขาแกะแล้ว เขาแกะว่างแล้วแม่นบ่เนี่ย
แม่นจ้ะ แม่น แม่น แม่น
เอาซึ่งหญ้าไปบัดนี้
จักสิถ่ายทางใดเนี่ย ตาลายมื้อละผู้ถือกล้องก็เลย <laughs> จักว่าทั้งซ้ายทั้งขวา
เนี่ยแม่นบ่เนี่ย
เอาให้มันเต็มตะกร้าตาข่อยนี่แหละเด้อ <laughs> มันเต็มตะกร้าตาข่อยนี่ละ พ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> หมุนมวนเด้อ มาเบิ่งคลิปน้องก้อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เขามา มาคอมเมนต์จ้ะ คอมเมนต์ ความคิดสร้างสรรค์มาเฮ็ดงานกับพากันเฮ็ดหูลูบหูความ เข้าป่ากับม่วนแน่พี่ละ อุ้ย ดอกหนึ่งอยู่พี่
เห็ดถั่ว
เห็ดถั่วค่ะ มันสิถ่ายรูปให้ มา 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 โอ้ย ดอกแรก อันนี้เห็ดถั่ว เอาใส่ดู เออ อันนี้เห็ดถั่วเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้า อยู่อันไป เอามาตัดมา ไปนอร์เวย์ โอ้ย เกิดนำทางว่าจะแม่นปลูกไว้ อุ้ย คุณพี่เอ้ย เอา เจ้าของเหยียบมันหัวแตกเลยดอกนี่ นั่น เป็น 30 40 ดอก มีแต่ดอกกันซ้ำนี่แหละ ซ้ำน้องก้อยเก็บนี่แหละ โพดอีหลี
โอ้ย ขาแล้ว
เออ มา
มา เอาแต่ดอก
เอาแต่ดอกก็เอาหั่นละ เดี๋ยวยังเอาดอก เอายังก็เอามา มา เบิ่งยาวๆ มุน ใส่ เต็มตะกร้าตากูนี่แหละ <laughs> ขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอ้า ไม่ยังเลย เออ เอาขาเพิ่นไว้มา เอาหมวกเข้ามา นาน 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 เพิ่นตัว
ตัดเต็ม
ก็สิคือไอ้ก้อยกับจอยแหละตี เก็บมา ไปตากแห้ง ได้กินแครบแล้วพวกเจ้าเด้อ เห็ดแครอทก็ได้กินปีนี้ เห็ดถั่วเนี่ยปกติมันเกิดแล้วเด้ มันเกิดแล้ว มันเฒ่าทิ่มมันเหรอ โอ้ย ปุ่นน่ะปะ
ได้ปะเนี่ย
ได้ค่ะ ได้ ได้ น้องจอยจะไปตากแห้งเก็บมาค่ะ โอ้ ใจเย็น กูรู้ กูรู้ทั้งสองคนนั่นแหละ เอาดอกมันมา เออ แต่ดอกมันมา ไปตากแห้ง
กูรู้
กูรู้
อันนี้กูบ่รู้เด้ กูเก็บอย่างเดียว
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่กูรูนี่ อ่อนๆ เลยนี่
นี่อ่อนๆ นะ
แครอทติ มัน
นี่แครอท
คือแครอทได้เลยเหรอเว้ย
คือหั่นแหล้ว
อันนี้มันยังอันนี้
รสชาติมันก็คือแครอทเด้อ สิบอกให้เด้อ ว่าน้องคนกินผักดอกว่า
แครอทกินอยู่
<laughs> แครอทกินอยู่ <laughs> คุณพี่ได้แวะไปเอากับข้าวหรือเปล่า โอเคค่ะ อันวันจันทร์น่ะก้อยจังเอาเด้ออันหมักทั่วนั่น เอาหมักอิหยังก็ล่ะที่ไปกินของไอ้กูละโกยมื้อนั้นน่ะละอันเม็ดอันนั้นละ ไปจกกินแต่ของเขาเพราะฉะนั้น เพิ่นเขาเจ้าฝากมาก็เลยมาแบ่งกัน
เอาอันนี้ก็มาเละแต่ต่อกันหัวมันไปใส่
ห่วยห่วยห่วยเอาหมวกเด้อโอ้ยเพียเพีย
แม่น
สำลาบพี่เพียแม่นหมดค่ะ
เอาสิ
หมวกมันอยู่พี่ค่ะ คุณพี่
เอาสิ
หมวกอยู่นี่
หมวกอยู่พี่ค่ะ เออหมวกอยู่พี่ ซุปบักเขือใส่อันเห็ดอันเกาลัดกับเห็ดอันนาแหละโอ้แซ่บอยู่เด้อค่ะ
โอ้ยเป็นไง
ว่าท่านี่ออกมาจากบ้านว่าสิอั่นมาเขาไว้พะนะบ่ได้กินฮอดเขามาสิโทรไปบอกไอ้หญิงว่าลาหนึ่งเขาไว้ทายแย่นี่เด้ออย่าแวะไปเอา ถ้ามึงอยากกินอันซุปบักเขือมาเขาไว้ <laughs> เขาไว้ โอ้ยคุณพี่ คุณพี่ไปมาเหยียบอันเห็ดนาแลบ่เนี่ย
เอา
โอ้ย ตก
ยังกินได้บ่
นี่ล่ะที่น้องจอยอัน มันแตกแล้วที่น้องจอยอัน เอาไปซุปนั่น
อันนั้นอันเดียวกันบ่กับมัน
มันสิมีอันเป็นมันสิมีอันโอ้แตก ให้น้องก้อยงัดดอกกันนั่นเอาล่ะเอาล่ะเห็นว่าอยากได้ก็โพดหลายเถาะ
เอาใส่กระตา
พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยกขึ้นทั้งสองกระตาดูเบิ่งพุ่นน่ะเอ้ยพุ่นน่ะมวนอีหลี
กระป๋องหมดเลย
มวนได้หอดกระป๋อง ผ้าหอดกันเก็บเพชรใส่กันพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ากระตาข่อยน่ะล่นแหละวนแล้ว <laughs> ล่นเบาคือดิ
เลขดอกมันแม่นบ่
ใส่
ไม่ใช่โอ้ใส่อยู่แต่ว่ามันถึงเขาแล้วเอ้าแม่นบ่บ่
แมนแมนปล่อยมันไว้นั่นละปล่อยไว้ให้แม่งกินนู่นเพิ่นกินซะ เพิ่นก็สิแซ่บคือกันของเพิ่น
โอ้ยเบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกดอกบ่ใหญ่นึงแต่ว่ามัน
หลายคักแต่เฮ็ดอันนี้
โอ้ยคือสิอู้ยเธอเอ้ยดอกนี่แห้งงามคักมาดอกพี่ มาเก็บมา โอ้ยดอกนั้นก็งามไว้ไข่
เอา
เอาล่ะ เอามันหยังล่ะเธอ
มันเป็นจังซี่แล้วมันก็หลุด
เว้ยสิได้ไปตากแดดค่ะแต่บ่ดอกนั่น นั่น
น้องจอยมีที่ตากดีจังเลยอ่ะ
มันดอกนึงอยู่ข้างล่างมันบ่นั่นหรือดอกเดียวกัน
จกแล้ว
เอามาเอามาตัดมา
เป็นคอนโด
อืม
โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะแมงมันกินหมดเลยไหม
จ้ามาแบ่งกัน มาเอาดอกพี่
แตกหมดเลย
ผู้น่ะเจ้าของเขาก็นอนค้างอยู่สับลาบอยู่หั่น กระตาหมูเจ้ากระใส่ในเด้อไปฮอดพุ่นกะจังเอาใส่กระตาข่อยก็ได้ดอกพ่อแม่นหยังดอกพ่อแม่พี่น้องข่อยเต็มหมดแหละ คักแท้เด้เดี๋ยวนี้พุ่นเบิ่งฮอดดาก
บ่มันดัก
บ่ขอโทษเด้อบ่ม่วนจ้ะด้วยความมั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเฮ็ดแครอทนี่เอาไปแกงเด้อเอาไปแกงใส่แกงเปื้อใส่หน่อไม้แกงเอาไปตำป่นตำแจ่วตำน้ำพริกกระแซ่บหมดจ้ะ น้องเพิ่นเก็บทั้งเห็ดทั้งหญ้าให้ใหญ่ใหญ่ทั้งใหญ่ใหญ่เพิ่นสั่นเศร้าเก็บหญ้าออกจากตะกร้าให้จอย <laughs> แต่อยากหัว บ่ต้องย่านใหญ่ได้หญ้าเอ้ยได้เห็ดหลายดอกแล้วก่อนมันสิได้หลายก็หมู่อีละเห็ดนะ <laughs> ม่วนคักม่วนคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนำกัน นึกว่าสิได้กวางไปปิ้งกวางหนีเบิดแหละเพราะว่าแตกสวดๆกันอยู่ในป่าอยู่ กูนะ
กวางไปย่าง
ว่าจะเอากวางไปปิ้งอยู่ว่าสั่นได้แล้วนี่
ซึ่งเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะ
กวางหันบ่
เออกวางหัน
เห็ดอะไร
จักเห็ดอีหยังดอกเบิ่ง เนี่ยมันมีอันหญ้ามอดหญ้าจังซี่มันน่าสิมีเห็ดไอ้หนังไก่เนาะพี่เนาะ
จ้า
ห้อยเขาปาดเห็ดอีหยัง
เห็ดเอ้ยเพิ่งเกาลัดบ่ นั่นนะ
เดี๋ยวจะขามันโอ้ยขามันยาว
เห็นบ่ล่ะเห็ดน่ะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ น่ะพออีกดอกหนึ่งเห็นบ่
อันบ่งามแล้วโอ้บ่ได้แล้ว
บ่หลายแล้วเหรอ
ขาแครอทแม่นบ่เนี่ย
แครอทอันนี้ก็
บ่แม่นจ้ะ ไอ้ขาอันนั่นไหม ขาอันนั่นไหม ขาหยังก็ล่ะบอกอยู่ในวงหนึ่งอัน
ขาเห็ดอันหลังเลย
น่าเลยอันนี้ขาเห็ดอันนี้จ้ะ
อ๋อขาเห็ดอัน
จ้ะ
เอาวะเนี่ย
บ่เอาจ้ะ <laughs> แล้วว่าสิเก็บไว้ แล้วว่าสิเก็บไว้ บ่เอาจ้ะ บ่เอา ขาแดงๆ นี่หน่อยกินแซ่บแล้ว แต่ว่าตะกร้ากระต่าเขาเริ่มหนักแล้วแม่ก็เขาสิเริ่มปฏิเสธนี่แม่ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เออ
แล้วเอาไปใส่เห็ดเผิงมา
โอ้ย ว่าเสียไว้ตะกร้าไว้ใส่เห็ดเผิง เก็บเห็ดแครอทใส่กันจนสิเต็มกระต่าแล้วเว้ย <laughs>